สวัสดีครับทุกคนวันนี้เจอผมอีกแล้วนะครับ ProKen โกดังยางแต่วันนี้เราก็จะมาแนะนำนี่เลยเดี๋ยวให้ดูนะเพื่อนๆยาง Otani ยาง Otani นี่เบอร์ฮิตเลยอันนี้คือ เบอร์185 60 15นี่เลยครับ Otani นี่ และนี่ก็คือดอกยางของเขานะครับบอกว่าเลยรุ่น Otani รุ่นนี้คือ รุ่น EK1000 นะครับเป็นยางยอดนิยมเลยนะที่รถเก๋งนะนิยมใส่กันเป็นอีกตัวนึงเลยที่ต้องบอกว่าราคาเนี่ยดีมากๆแล้วคุณภาพนี่คือ very good เลยสำหรับ Otani ตัวนี้ซึ่งผมก็คือวันนี้เราก็มาแนะนำกันเฉยๆแต่ว่า ถามว่าอยากขายไหมก็อยากขายแหละแต่ว่าให้เพื่อนๆดูเองดีกว่าว่ายางมันดียังไงดูดอกยางนี้เราจะมาอธิบายเรื่องดอกยางนะสำหรับตัวนี้นะตัวนี้ นี่ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเงียบนะครับผมบอกเลยว่าเขาทำออกมาได้ดีมากนะจากทางโรงงานตัวนี้เนี่ยถามว่าทำไมทำมาได้ดีต้องบอกว่า Eco Sticker เนี่ยบอกเลยว่า70 เดซิเบลนะเพื่อนๆโอ้โหเป็นไงถือว่าเงียบในระดับหนึ่งนะครับเงียบแต่ถ้าจะให้สู้กับโยโกฮาม่าแอดแวน dB เดซิเบลอย่างเงี้ยก็อาจ จะทำสู้เขาไม่ได้นะในเรื่องของความเงียบแต่ต้องบอกว่าในเกรดเดียวกัน range เดียวกันเนี่ยของยางรถยนต์เนี่ยตัวนี้ถือว่าโอเคเลยครับตัวนี้นะก็ถามว่าหาซื้อได้ที่ไหนนะก็ต้องซื้อได้ตามร้านยางทั่วๆไปนะครับมีแน่นอนทุกร้านแน่นอนนะครับอันนี้แล้วก็ราคาป้ายที่เขาติดไว้เนี่ย ก็คือ ตัวนี้นะราคาเท่านี้แต่ว่า หน้าร้านเนี่ยราคาเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นของแต่ละร้านนะครับเทคนิคการขายหรือว่าโปรโมชั่นการขายซึ่งคงไม่เท่ากันแล้วก็ กลับมาที่คุณภาพของยางตัวนี้เนี่ยระดับการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ระดับ E เนี่ยอยู่การประหยัดน้ำมันอยู่เขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะ โอเคแหละอยู่ในระดับมาตรฐานปานกลางนะครับแล้วก็อัตราการรีดน้ำเนี่ย ถามว่าดีไหมก็ใช้ได้ครับถนนเปียกก็เอาอยู่อยู่นะครับเพราะว่าอยู่ที่ระดับ E นะก็คือคะแนนได้ 1.10 นะครับซึ่งถ้าเทียบกับ ตัวที่แล้วที่ผมรีวิวไปเนี่ยผมว่าตัวที่แล้วเนี่ยรีดน้ำดีกว่าแต่ ต้องบอกว่า ตัวนี้เนี่ยก็ ไม่ได้แย่เลยถือว่าเป็นยางที่ดีอันหนึ่งเลยเพราะว่ามีนี่เลยครับมีร่องมีนอกจากจะมีร่องรีดน้ำที่ประสานกันตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะร่องรีดน้ำที่ประสานกันเขาก็ยังมี ร่อง กระจายเสียง นี่ร่องกระจายเสียงผมพูดบ่อยว่าเป็นความรู้ใหม่ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าร่องพวกนี้คือหน้าที่กระจายเสียงยางเงียบไม่เงียบอยู่ที่การดีไซน์ร่องกระจายเสียงต้องบอกว่าถ้าร่องกระจายเสียงมีเยอะมันเงียบไหมอันนี้ผม ไม่กล้าการันตีว่าเงียบไหมนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าสำหรับรุ่น EK1000 ตัวเนี้ยมีร่องรีดเสียงเนี่ย ตรงนี้ร่องกระจายเสียงขออนุญาตพูดขอโทษขออภัยนะครับพูดผิดซึ่งผมว่า โอเคเลยระดับความเงียบก็เขาทำมาได้ดีนะครับอยู่ที่ 70 เดซิเบลก็ดีกว่ายาง ตัวที่แล้วที่ผมรีวิวที่อยู่ที่ระดับ 71 เดซิเบลนะตัวนี้ แล้วก็เป็นยางที่มี เป็นยาง4ร่องนะก็ดูดอกสวย เลยแต่ว่าสำหรับ Otani นะครับตัวนี้นะก็ มารีวิวนะครับ Otani EK1000 นะตัวนี้ก็เลยบอกเลยว่า very good นะเพื่อนๆ ไหนระยะอยู่ไหนเอายางอยู่นี่โอเคบอกเลยว่า very good นะครับก็ใครที่สนใจก็ สอบถามร้านยางใกล้คุณแล้วก็ ใกล้บ้านคุณได้เลยนะครับ ว่ามีเป็นยางที่มีขายทุกร้านเป็นยางสามัญประจำร้านนะครับ ราคาดีตัวนี้นะสี่เส้นราคาดีมากสำหรับ บอกว่า ต้องขอลาทุกคนไปก่อนสำหรับรีวิวยาง Otani วันนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับใครที่สนใจก็ ลองดูได้นะครับ ศึกษา ข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์ทั่วไปแล้วก็จากกูรูทั้งหลายที่อยู่ตามอินเทอร์เน็ตนะส่วนผมก็จะนำให้เห็นตัวยางเป็นแบบนี้นะครับ ก็ EK1000 ก็ขอจบเท่านี้สำหรับ Otani นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าเราจะไปรีวิวยางอะไร น่าจะเป็น Otani เหมือนเดิมเพราะว่าอยู่ใกล้มือเลย <laughs> เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ารีวิวอะไรสำหรับผมวันนี้โปรเคนไปก่อนแล้วก็ฝากกดถูกใจกด subscribe ช่องโปรเคนของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ